ต้นสังกัดจ้าวลู่ซือ จัดการชาวเน็ตขั้นเด็ดขาด ปล่อยข่าวเท็จทำเสียชื่อเสียง โดนชาวเน็ตขุดกู่ข่าวดราม่าออกมามากมาย สำหรับนางเอกแถวหน้าของวงการ อย่างจ้าวลู่ซือ ล่าสุดทางต้นสังกัดของจ้าวลู่ซือได้ออกมาปกป้องด้วยการประกาศผ่านแถลงการณ์ขอใช้กฎหมายจัดการชาวเน็ตที่แพร่ข่าวลือที่ไม่เป็นความจริง ทำให้นักแสดงในสังกัดต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงและกระทบต่อจิตใจ โดยทางต้นสังกัดได้ระบุข้อมูลในแถลงการณ์คร่าวๆดังนี้ การใช้หัวข่าวพาดพิงถึงคุณจ้าวลู่ซือ ศิลปินของบริษัทของเรา มีบทความมากมายโจมตีจ้าวลู่ซือ และทำให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงข้อมูลอันเป็นเท็จ ทางบริษัทจึงขอประกาศว่าจะใช้กฎหมายในการจัดการกับแอคเคาท์เวยป๋อที่ใส่ร้ายจ้าวลู่ซือ เนื้อหาที่สงสัยว่าละเมิดจะถูกรวบรวมเพื่อเป็นหลักฐาน และจะมุ่งเป้าไปที่หัวข้อที่เกี่ยวข้อง หลังจากแถลงการณ์นี้ดำเนินการตามความรับผิดชอบเพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย